สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวง โอ้ย Wi-Fi เนาะ Wi-Fi เขามีปัญหา ไม่รู้ว่าเนี่ยจะลงคลิปลงช่องได้หรือเปล่านะ แต่อัดเอาไว้ก่อนก็ได้เนาะถ้าลงได้วันนี้ก็จะลงเลยนะ เพราะว่า Wi-Fi ประมาณ สายๆอะก็มีปัญหาแล้วครึ่งครึ่งวันแล้วเนี่ย จนฝนตกจนอะไรก็แล้วก็ลองมานั่งอัดคลิปดูเนาะ นะอัดคลิปดูก่อนเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าเขาโหลดลงช่องได้ถ้า Wi-Fi โหลดได้ก็จะโหลดลงเลย ก็จะได้ประมาณตอนเย็นๆนี่แหละเนาะอ่ะเรามาดูกันนะวันนี้เราจะทำ random ในหัวข้อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังส่งเสริม สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังส่งเสริมช่วยเหลือคุณเนี่ยเรื่องอะไรนะคะ การอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะตรงเป็นบางเรื่องบางหัวข้อบางเหตุการณ์และบางประเด็น หรืออาจจะไม่ตรงกับเรื่องของใครเลยก็ได้เนาะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังดูดวงให้อยู่เหนือดวงเนาะดูเพื่อความเขาเรียกว่าดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อความเพลิดเพลินบันเทิงใจก็ได้เนาะ เราไม่ได้ให้ดูดวงเพื่อความงมงายนะ เราดูดวงเราต้องมีสติแล้วเราดูดวงเนี่ยเราต้องเขาเรียกว่ามีสติแล้วก็ต้องมีปัญญาแล้วก็ดูเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ความคิดเพื่อเป็นส่วนประกอบในการดำรงชีวิตเนาะอย่าไปใช้ในการตัดสินใจในการกระทำเรื่องราวสำคัญใดๆในชีวิตของเราเนาะดูเพื่อเขาเรียกว่าเป็นส่วนประกอบส่วนร่วมเพื่อเป็นแนวทางเนาะมาดูว่าถ้าพลังงานของเราเนี่ยมันตรงกันมันลิงก์กันกับไพ่เนี่ยกับความหมายกับเรื่องราวที่เราผ่านมาเนี่ยเราก็ฟังไปว่าดวงเราจะเป็นอย่างไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขากำลังจะช่วยเหลือส่งเสริมเรื่องอะไรให้กับเรานะคะในเร็วๆนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับช่องของเราด้วยขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันขอบคุณทุกกำลังใจดีๆที่มีให้กันเนาะ จงคิดเขาเรียกว่าคิดว่าเรากำลังจะมีกำลังจะประสบความสำเร็จคิดว่าความสุขความเจริญก้าวหน้าคิดแต่สิ่งดีๆเรื่องดีๆอ่ะเนาะเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเรื่องดีๆเนาะเข้ามาในชีวิตของเรา ส่วนใครที่จะเช็คดวงส่วนตัว คุณ add ไลน์ ID ลักษมี89มาได้เลยนะคะใครจะเช็คดวงส่วนตัวเนี่ยคุณ add ไลน์ ID มาตรงนี้เลยนะคะลักษมี89ตรงนี้มาสำหรับคนที่จะเช็คดวงส่วนตัว เรามาดูกันเลยว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังช่วยเหลือส่งเสริมเราในเรื่องอะไรเร็วๆนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือเนี่ยกำลังช่วยเหลือส่งเสริมอะไรคุณในเร็วๆนี้นะคะกับไหว้บูชาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือนะแล้วก็ขออนุญาตเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาประจำตัวของเพื่อนๆที่ผ่านมาพบคลิปนี้ด้วยนะคะเรามาดูกันซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังช่วยเหลือส่งเสริม เรื่องอะไรให้กับเพื่อนๆที่ผ่านมาพบคลิปนี้ก่อนอื่นขอเช็คพลังงานเนาะเช็คพลังงานเรื่องราวที่เพื่อนๆได้เจอมาหน่อยเนาะมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ ใบที่1 The Tower มาเลยนะใบที่หนึ่ง The Tower บางคนเนาะ มีปัญหามีเรื่อง มีเรื่องแตกแยกเรื่องทะเลาะมีปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน มีเรื่องราวใดๆที่มันเหมือนกับว่า ดังสายฟ้าฟาดลงมา <laughs> เรื่องเสียใจบางคนเลิกลาหย่าร้างบางคนแตกแยกบางคนหันหลังให้กันกับความสัมพันธ์บางคน เสียเงินเสียทองไปกับเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างนะเนี่ยThe Tower บางคนก็ซ่อมบ้านเขาเรียกยังไงอะต่อเติมบ้านซ่อมบ้านบางคนก็ซ่อมรถบางคนก็ เพิ่งเจอเรื่องราวอะไรมานะเอาเป็นว่าคุณเจอเรื่องอะไรมาก็แล้วกันเนี่ย The Tower หลากหลายกันไปแตกต่างกันไปเนาะบางคนเจอเรื่องทะเลาะขัดแย้งเรื่องวิวาท <laughs> เรื่องวิวาท The Tower เรื่องฟ้าผ่าเรื่องเปรี้ยงปร้าง อ่ะ มาดูกันซิพลังงานตัวตนของคุณบางคนเสียเงินโดยไม่ใช่เหตุเนี่ยเสียเงินไปแล้วเนี่ยเรื่องอะไร เห็นไหมสี่เหรียญ สี่เหรียญเนี่ยเห็นไหม บางคนนี้ต้องชำระเงิน เสียเงินชำระหนี้สินบางคนก็ มีปัญหา มีเรื่องให้คุณคิดเนาะมีเรื่องใดๆที่ทำให้รู้สึกว่า คุณคิดแต่ให้คุณคิดกอดเก็บเรื่องราวนั้นๆไว้ The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตากงล้อมหาสมบัติเนาะไม่ว่าคุณจะเจออะไรมาก็ช่างดวงชะตาคุณกำลังจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี Wheel of Fortune เขาบอกว่าดวงคุณจะเปลี่ยนแปลงเถื่อขาขึ้นและดวงจะขาขึ้นและนะ งานบางคนนี่งานหนักงานเหนื่อย <laughs> บางคนต้องแบกรับกับปัญหาภาระบางคนแบกรับกับภาระหนี้สินบางคนแบกรับเกี่ยวกับการงานที่ต้องรับผิดชอบบางคนเป็นเสาหลักของบ้าน ต้องหาเงินต้องทำงานต้องรับผิดชอบต้องเขาเรียกว่าเลี้ยงดู หลายๆคนในครอบครัวดูแลหลายๆคนในครอบครัวเนาะไพ่10ไม้เนี่ย10ไม้คือการแบกรับบางคนต้องแบกรับกับความรู้สึกใดๆที่ คุณเจอมาก็แล้วกัน แล้วก็มาเป็น8ไม้เท้า8ไม้เท้าเป็น Ace of Wands ทีนี้เนี่ย มันเหมือนกับว่า ถ้าก่อนหน้านี้ คุณรู้สึกว่าคุณมีปัญหามีเรื่องมีเหตุการณ์ใดๆที่มันเป็น The Tower เนาะไพ่มันค่อนข้างรุนแรงนะ The Tower เนี่ยฟ้าฟาดฟ้าผ่าลงมาเลยทีนี้เนี่ย มันเหมือนกับว่านะเขาบอกว่าถ้าคุณมีปัญหาใดๆเรื่องการงานเรื่องอะไรเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณเนี่ย กำลังจะมีการเติบโตเนาะงานที่คุณลงมือลงแรงทำมาสักระยะหนึ่ง หรือว่าสิ่งใดๆที่คุณเนี่ยได้แบกรับเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นภาระไม่ว่าจะเป็นภาระความรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่อง ชีวิตเรื่องการงานหรือว่าแม้กระทั่งแบกความรู้สึกที่มัน คือคุณเจอมาเจอเรื่องราวร้ายๆมาแล้วคุณก็ต้องกอดติดแบกความรู้สึกเรื่องราวนั้นๆไว้อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างหนักค่อนข้างหนักในความรู้สึกหนักในหัวหนักในพลังงานนิดหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งตรงนี้มันจะคลี่คลายไปด้วยดีนะไพ่แปดไม้เท้าคือการ มุ่งไปข้างหน้าการเจริญเติบโตการได้ขยับขยายไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจการงานหรือว่าภาระที่ต้องแบกรับหรือสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยมันจะคลี่คลายนะได้มองว่าอย่างนั้นนะมองว่ามันจะคลี่คลายนะเพราะว่า Wheel of Fortune เนี่ยมันเหมือนกับว่าดวงคุณกำลังจะขาขึ้นและดวงจะเปลี่ยนดวงและดวงจะขาขึ้นเนาะมองโดยสภาพดวงกำลังจะเปลี่ยนหรือบางคนเปลี่ยนมาแล้วได้สักพักหนึ่งนะบางคนเนี่ยหลุดมาจากเหตุการณ์ The Tower และไม่ว่าคุณเจอเหตุการณ์อะไรมาก่อนหน้านี้ เหตุการณ์การทะเลาะการแตกแยกเหตุการณ์เรื่องราวปัญหาเหตุการณ์อะไรก็ช่างเนี่ยคือ คุณหลุดพ้นจาก ดวงแห่ง Tower มาแล้วอะเนาะแล้วคุณเนี่ยเหมือนว่า อาจจะมีบางครั้งบางคราวที่ยังนึกถึงยังแบกความรู้สึกนั้นไว้บ้างเนาะแต่ทีนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าช่วงจังหวะเนี้ยเหมือนดวงคุณมันเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีอะเรามาดูกันซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังช่วยเหลือส่งเสริมคุณในเรื่องใดเนาะเร็วๆนี้สองเหรียญ สองเหรียญบางคนมีการหมุนเงินบางคนมีการคิดถึงเรื่องราววันวานบางคนมีการคิดซ้ำไปซ้ำมาคิดวนไปวนมา <laughs> คิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะไพ่สองเหรียญบางคนเกี่ยวกับเรื่องการเงินอะถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการเงินเนี่ยเนาะสี่เหรียญสองเหรียญเนี่ยเนาะมันมีการหมุนเงินเกิดขึ้นแล้วเขาเหมือนว่าการที่อยากจะมีเงินเพื่อชำระหนี้สินจับจ่ายการหมุนเงินต่างๆเนาะไพ่สองเหรียญไพ่สี่เหรียญ แล้วก็มาด้วยราชินีถือดาบราชินีถือดาบเดี๋ยวนะขอเปิดไปนิดนึง แล้วก็มาด้วยแปดถ้วย แปดถ้วยคือการคลี่คลายการเดินออกจากสถานการณ์หรือเหตุการณ์การเดินออกจากความสัมพันธ์การหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่โอเคกับชีวิตประมาณนี้ด้วยนะ Devil ไพ่ The Devil เนี่ยบางคนเคยเจอปัญหารักแทรกรักซ้อนปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือหรือว่าบางคนเคยเจอปัญหาเกี่ยวกับความรักที่มัน ความรักอันลุ่มหลงอ่ะความรักที่มันเป็น Devil อ่ะความรักที่มันไม่ใช่มีแค่คุณสองคนอ่ะความรักที่มีบุคคลมากกว่าสองคนก็แล้วกันเป็นบ่วง สี่ถ้วยอ่ะทีนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าพลังงานตรงนี้มันเป็นพลังงานที่เหมือนกับว่าคุณบางคนนะบางพลังงานที่ผ่านมาพบคลิปนี้นะบางคนเนี่ยเจอกับเหตุการณ์เรื่องราวปัญหาใดๆเกี่ยวกับเรื่องปัญหาความรักความสัมพันธ์เนาะรักสามเศร้าเราสามคนบางคนมีเรื่องที่เสียอกเสียใจมีเรื่องเสียความรู้สึกเนาะบางคนหันหลังให้กับเหตุการณ์นั้นๆมาแล้วบางคนเดินออกมาจากพลังงานเหตุการณ์รักแทรกรักซ้อนรักสามเศร้าเหตุการณ์ที่มันทำให้คุณเสียความรู้สึกไงไพ่แปดถ้วยคือการหันหลังหรือ นะบางคนเนี่ยก็เหมือนกับว่าออกจากงานเนาะออกจากงานเปลี่ยนงานแต่ก็ยังนึกถึงงานเก่ายังเสียดายโปรเจกต์เก่ายังเสียดาย งานธุรกิจตรงนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ได้นะอีกอย่างหนึ่งนะถ้ามองในช่วงนี้มันเหมือนกับว่า สิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณหวังเอาไว้ถ้าก่อนหน้านี้มันยังไม่ได้ดั่งใจ เนาะมันยังไม่ได้ดั่งใจคุณรอคอยอะไรรอการติดต่อสื่อสารอะไรคุณรอจนเบื่อจนเซ็งแล้วเนี่ยสี่ถ้วยตรงเนี้ยคุณกำลังจะได้นะได้รับการติดต่อสื่อสารหรือบางคนเนี่ยมีโอกาสนะที่จะได้รับการติดต่อสื่อสารกับ คนที่เคยหันหลังอะแปดถ้วยเนี่ยบางตำราก็บอกว่ามันเป็นการ reunion ได้ return ได้การหันหลัง ให้กับสถานการณ์เรื่องราวปัญหาเนาะแล้วก็สองเหรียญคือการวนกลับมาของคนที่เคยหันหลังให้ออกจากกันอย่างนี้ก็ได้ The Devil มันคือบ่วงแห่งซาตานนะมันคือถ้าเป็นเรื่องความรักนะมันเป็นความรักที่มันตัดกันไม่ขาดเห็นไหมมันเป็นความรักที่มันเป็นบ่วงผูกรัดมัดตึงเอาไว้อย่างเนี้ยเนาะตรงนี้ด้วยนะมองตรงนี้ก็ได้หรือบางกรณีบางคนก็นี่แหละเจอเหตุการณ์เหมือนที่เต้ยบอกรักสามเศร้าเราสามคน The Devil เนาะความรักความลุ่มหลงความรักลับๆ <laughs> ความรักที่มันรู้สึกว่าเหนื่อยหนักเหลือเกินแต่มันก็ ไม่สามารถตัดกันขาดได้ไงมันมีตรงนี้ไพ่ Devil เขาจะโดนแบนไหมเธออ่ะขอปิดนิดนึงทันไหมล่ะทันไหมอ่ะจะโดนแบนไหมลืม อ่ะปิดตรงนี้ไว้เนาะไพ่ Devil เขาเป็นนูดนิดหนึ่งอ่ะเรามาดูกันต่อไป สิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือเนี่ยท่านกำลังช่วยเหลือส่งเสริมคุณในเรื่องอะไรนะเรามาดูกันซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆเคารพนับถือเนี่ย ท่านกำลังช่วยเหลือส่งเสริมคุณในเรื่องอะไร ไพ่ใบที่หนึ่งเปิดมานะคะเป็นใบสรุป8เหรียญการเงิน การเงินคุณจะดีขึ้นเลยถ้าก่อนหน้านี้คุณมีปัญหาการเงินบอกได้เลยการเงินคุณจะมาจากการทำงานการเงินคุณจะมาจาก เขาเรียกยังไงสิ่งที่คุณมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งที่คุณตั้งอกตั้งใจภาคเพียรพยายามทำมาจะทำให้คุณประสบความสำเร็จแล้วการเงินคุณจะดีขึ้นคุณจะมีเงินชำระหนี้สินมีเงินหมุนเวียนนะคะไพ่ใบที่สองคือเด็กถือดาบ การต่อสู้ การต่อสู้ เขาเรียกว่าอาจจะดื้อๆนิดนึงอาจจะรั้นนิดนึงแต่คุณก็ต่อสู้เพื่อความสำเร็จเนาะอยากจะมีความทะเยอทะยานมีการต่อสู้ไปเขาเรียกยังไงไปสู่ประตูแห่งความสำเร็จเนาะเขาบอกให้ต่อสู้แล้วก็จะชนะนะห้าดาบ ห้าดาบเนี่ย ดูเหมือนว่าปัญหาสงครามความขัดแย้งเรื่องราวความทะเลาะ เขาหงายมาเอาไหม หงายมาเป็นเก้าถ้วยเก้าถ้วยระวังคนเจอคนเจ้าชู้นะบางคนก็เจอคนเจ้าชู้บางคนก็จะเจอคนที่ เขาเรียกยังไงอ่ะบางคนคุณน่ะอาจจะเป็นม่ายอยู่ <laughs> อย่าล้างออกมาจากเรื่องราวเหตุการณ์ใดๆที่มันเป็นเขาเรียกว่าความรักที่ไม่โอเคอย่างนี้ก็ได้เนาะราชินีถ้วยความราชินีเหรียญความมั่นคงการเงิน ถ้าก่อนหน้านี้คุณมีปัญหาเรื่องการเงินนะคือหนึ่งเลยเต้ยมองว่าการเงินคุณจะมีการหมุนเวียนที่ดีขึ้นใครมีปัญหาภาระหนี้สินเนาะเขาบอกว่าคุณจะมีเงินในการชำระหนี้สินด้วยนะคะอีกอย่างหนึ่งเนาะอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าสิ่งที่คุณกอดเก็บเอาไว้กับความรู้สึกเรื่องราวใดๆที่คุณประสบพบเจอมาเกี่ยวกับปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยคือมองว่าคุณกำลังจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะแล้วช่วงเนี้ยไพ่เขาบอกว่าคุณจะมีเสน่ห์ด้วย <laughs> เก้าถ้วยเนี่ยคือการมีเสน่ห์ได้คุณโสดแล้วก็เหมือนประมาณว่ายังไงอ่ะ โอกาสเจ้าชู้ของคุณก็มี <laughs> นะโสดแล้วก็มีคนเขาเรียกว่ามีเสน่ห์รุนแรงอ่ะเป็นม่ายเป็นโสดเลิกราหย่าร้างอย่างเนี้ยแล้วก็จะช่วงนี้จะมีเสน่ห์แล้วก็เหมือนกับว่ามันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณนะหรือ มองอีกอย่างหนึ่งเนาะคนที่เคยมีปัญหามีประเด็นกับคุณเนี่ยมีโอกาสจะหมุนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะแล้วส่วนใครนะใครที่อธิษฐานใครที่อยากให้การเงินดีขึ้นเนาะสิ่งที่คุณตั้งใจภาคเพียรพยายามมาไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานหรือคุณทำอะไรมาอย่างเงี้ยเขาบอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จแล้วมันจะนำมาซึ่งการเงินเนาะที่ดีทีนี้ราชินีเหรียญเนี่ย Queen of Pentacles เนี่ยเขาออกมาบอกว่า คุณมีความเขาเรียกไงมีอารมณ์ที่หนักเขาเรียกไงเขาเรียกมีความมั่นคงในอารมณ์เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะการเงินคุณจะดีนะการเงินคุณจะดีราชินีเหรียญเนี่ยใครบูชาพระแม่ลักษมีบูชาพระแม่อุมาอย่างเนี้ยเนาะบูชาพระแม่เทพที่เป็นผู้หญิงอ่ะค่อนข้างโดดเด่นนะท่านมีโอกาสจะให้โชคคุณด้วยนะคะเดี๋ยวขออีกสัก5ใบเนาะขออีกสัก5ใบดูซิว่าขอสรุป5ใบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือเนี่ยท่านกำลังช่วยเหลือส่งเสริมคุณเนาะในเรื่องอะไรนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือเนี่ยท่านกำลังช่วยเหลือส่งเสริมคุณในเรื่องอะไร ตกลงมาเลย2ใบและอ่ะ เป็น Justice กับ The Emperor อุ้ยดีนะตกลงมาเลยเนาะ2ใบ Justice กับ The Emperor ความยุติธรรม ความยุติธรรมคุณจะได้รับแน่นอนเนาะคุณมีปัญหาอะไรคุณโดนเรื่องขัดแย้งอะไรคุณถูกอะไรมาใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเอกสารคดีความกฎหมายนู่นนี่นั่นคุณจะรับความยุติธรรมนี่ไงเนาะ Justice มา The Emperor เจ้านายดีผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่สนับสนุนมีคน support หรือว่ามีคนที่มียศมีตำแหน่งเกี่ยวข้องกับคนที่มียศมีตำแหน่งนะเขาจะช่วยเหลือคุณเนาะหรือคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีอายุมากกว่าคุณคนที่มีฐานะดีกว่าคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเนี่ยเขาจะช่วยเหลือนะเขาจะช่วยเหลือคุณด้วยนะมองดูประมาณนี้นะหรือไม่งั้นก็ตัวคุณเอง ตัวคุณเองมีโอกาสเนาะได้ปรับ เลเวล <laughs> ปรับเลเวลเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใครสอบบรรจุก็มีโอกาสสอบได้ด้วยนะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยไพ่ Justice นี่คือความยุติธรรมความถูกต้องความซื่อสัตย์ความชัดเจน กฎหมายทนายความอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะดีนะ อุ้ย King เหรียญ King เหรียญทีนี้ราชินีเหรียญตรงนี้ไพ่ดีมากเลยการเงินคุณจะดีบางคนได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือ support จากผู้หลักผู้ใหญ่ไพ่เขาใบใหญ่นะจะตกจอได้เอามาทับกันเนาะสรุป5ใบไม่เป็นไรหรอกเนาะ ทีนี้เขาบอกว่าบางคนเนี่ยจะได้รับเงินจากความเสน่หา จากเจ้านายจากผู้หลักผู้ใหญ่บางคนเนี่ยใครที่บูชาเป็นความเชื่อนะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครบูชาเทพที่เป็นคู่กัน พระราชินีถือเหรียญกับพระราชาถือเหรียญใครบูชาพระแม่ลักษมีคู่องค์พระนารายณ์ใครบูชาพระอุมาคู่กับพระศิวะใครบูชาปู่ศรีสุโธคู่ย่าศรีประทุมมาหรือใครบูชาองค์พระแม่ลักษมีคู่กับองค์พระพิฆเนศหรือใครบูชาเทพองค์ใดก็ได้ที่บูชาเป็นคู่ดีนะอีกอย่างหนึ่งคุณมีโอกาสเจอคู่นะคู่ทรัพย์คู่โชคคู่เงินคู่ทองคนคนนี้เป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตและ The Emperor บางคนเนี่ยเป็นราชการ บางคนทำงานเกี่ยวกับงานเอกสารงานราชการได้ด้วยนะอีกอย่างหนึ่งเนาะถ้าใครมีปัญหาเรื่องนั้นเหมือนที่เต้ยบอกคุณจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะนะปัญหาเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรเนี่ยคดีความเนี่ยก็จะผ่านพ้นเนาะมีความยุติธรรมเกิดขึ้นแหละนะไพ่ค่อนข้างสวยงามนะอ่ะขออีกนะขออีก Judgment เห็นไหมหมดเวรหมดกรรมบางคนเจอคู่จริงๆคุณจะมีคู่จริงๆนะเนี่ยคู่ทรัพย์คู่โชคคู่เงินคู่ทองคู่มั่งมีร่ำรวยเนาะ Judgment คือคำพิพากษาจากเหล่านางฟ้าเทวดาคำพิพากษาวาระหมดวาระแห่งคามาหมดวาระแห่งเวรกรรม Judgment เนาะไพ่ดีนะสี่ไม้ สี่ไม้ กดหน่อยไพ่สรุปใบสุดท้ายเป็นสี่ไม้คือไพ่แต่งงานไพ่ความมั่นคงห้าเหรียญ ห้าเหรียญคือเขาบอกว่าถ้าคุณรู้สึกเหงาโดดเดี่ยวเดียวดายหรืออยู่ในช่วงที่กำลังไม่มีเงินคุณจะหลุดพ้นจากสิ่งตรงนั้นนะฟังนะคือถ้าคุณเนี่ยรู้สึกว่าเนี่ยห้าเหรียญเนี่ยเหงาจังเลยเหมือนโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่คนเดียวเหมือนมันลำบากชีวิตมันขัดสนเหลือเกินเนาะหรืออีกอย่างหนึ่งช่วงนี้การเงินคุณไม่ค่อยดีเขาบอกว่ามันจะเปลี่ยนนะมันจะเปลี่ยนคุณจะหลุดพ้นจากตรงนั้นและดวงคุณจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะเพราะฉะนั้นแล้วนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคือบางคนบูชามหาเทพมหาเทวีเนาะ ไพ่ The Emperor เนี่ยคือระดับบนระดับสูงสุด <coughs> นะแล้วก็มันขึ้นราชาเหรียญราชินีเหรียญเนี่ย คือไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชั้นสูงเนาะเป็นระดับเลย เนี่ยบางคนบูชามหาเทพมหาเทวีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีบุญบารมีมากเนี่ย ท่านจะประทานหนึ่งความมั่นคงในชีวิตให้คุณสองประทานคู่มีโอกาสแต่งงานมั่นหมายเป็นคู่กันด้วยสามหลุดพ้นนะจัดเมนนะหลุดพ้น <coughs> จากบ่วงแห่งซาตานไพ่ Devil เนี่ยคือบ่วงซาตานหลุดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรหลุดพ้นจากบ่วงมารหลุดพ้นจากปัญหาที่หนักหน่วงใครที่มีปัญหาการเงินคุณก็จะหลุดพ้นด้วยนะบอกเลยนะอีกอย่างหนึ่งเนาะท่านเนี่ยประทานความยุติธรรมให้กับคุณด้วยจัติกนะคุณมีปัญหาเรื่องอะไรที่รู้สึกว่าฟ้าลำเอียงฟ้าไม่มีตาโชคชะตาไม่เข้าข้างคุณเลยต่อไปนี้เนี่ยโชคเข้าข้างคุณดวงคุณเปิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือบูชาเนี่ยเป็นระดับตัวพ่อตัวแม่เลยนะ The Emperor เป็นระดับสูงระดับบนเลยหรือ ตัวคุณนี่แหละเนาะเป็นระดับตัวพ่อตัวแม่เลยเป็นระดับที่เหมือนกับว่าศักยภาพเต็มเปี่ยมและต่อไปนี้ชีวิตคุณจะหลุดพ้นจากเวรกรรมนะ Judgment เนี่ยแล้วคุณเนี่ยจะได้รับความยุติธรรมไม่ได้คืออะไรเนี่ยมันจะไม่มีการลำเอียงและคุณจะรับความยุติธรรมความถูกต้องความเสมอภาคและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยความมั่นคงในชีวิตของคุณจะเกิดขึ้นการเงินที่ดีความมั่งคั่งร่ำรวยจะเกิดขึ้นบางคนมีโอกาสเจอคู่ทรัพย์คู่โชคคู่ร่ำรวยคู่เงินทองเลยนะประมาณนี้นะคือสรุปได้ประมาณนี้นะใครที่อยู่ในสถานการณ์โสดโดดเดี่ยวเดียวดายเหงาเศร้าหรือว่ามีปัญหาเรื่องการเงิน จะหลุดพ้น ใครโสดจะไม่โสดและจะมีคู่ ใครที่มีปัญหาการเงินสะดุดติดขัด เงินจะมา คุณจะได้เงินก้อนใหญ่มาก ราชินีเหรียญราชาเหรียญเนาะ เงินคุณจะได้ก้อนใหญ่ถึงขั้น คือเหมือนกับว่า ฐานะคุณจะถูกยกระดับ up level เลย จากคือเนี่ยลำบากเนี่ยลำบากขัดสนเนี่ย มันจะเป็น The Emperor เลย ราชาเหรียญราชินีเหรียญเลย จะร่ำรวยนะ ร่ำรวยมั่งคั่งมั่งมี จะผ่านพ้นกับปัญหาอุปสรรค เรื่องราวที่มันหนักหน่วงมาพอสมควรนะ โอเคนะคะ ประมาณนี้นะ ใครจะเช็คดวงส่วนตัวคุณ add ไลน์ ID ลักษมี89มานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ก็ไม่รู้ว่า Wi-Fi เขาใช้ได้หรือยัง ถ้าใช้ได้แล้วเต้ยก็จะโหลดลงตอนเย็นนี้เลยเนาะ ถ้าใช้ไม่ได้ก็ตอนดึกๆหรือเปล่านะ โอเคนะ ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ